รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่คอยโอนมาให้เป็นกำลังใจพี่เยียในการทำรายการวิชาเกินสัตว์โลกต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครสนใจอยากจะสนับสนุนได้ก็บัญชีนี้เลยนะครับ episode นี้จาก เอฟ ซี พี่บาส บี บี เอ อะไรไม่รู้อะ <laughs> ช่วยทำเกี่ยวกับเสือตอหน่อยครับเอาลายเล็กด้วยนะครับของไทยลายเล็กใกล้สูญพันธุ์แล้วเสือตออะไรวันลายโอ้ปลาปลาเสือตอใช่ไหมครับเออปลาเสือตอนะใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับอืมจริงๆแหละและเหตุผลที่พวกมันเป็นปลาใกล้สูญพันธุ์ก็เพราะแบบนี้แหละ <laughs> น้ำมันเดือดปุดๆเลยไซส์นี่นี่หลายตังค์แล้วนะเนี่ย ถ้าพูดถึงปลาสายพันธุ์ไทยที่ดังไกลไประดับโลกแล้วแล้วก็เนี่ยนะครับหมายถึงในเรื่องของปลาสวยงามนะที่ปลาเสือตอเนี่ยโอ้โหตัวจริงไม่ติงนางเลยนะครับก็คิดดูว่าโดนจับขายจนเกือบสูญพันธุ์แล้วอ่ะ <laughs> โอ้โหมึงจับกูขายเป็นปลาตู้ไม่ว่าเลยเนี่ยมึงจับกูแดกโอ้โหนึ่งพร้อม <laughs> แล้วก็เนื้อมึงอร่อยไหมอ่ะอย่าว่างูงี้เลยนะครับเมื่อก่อนปลาเสือตอเนี่ยมีในน่านน้ำไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแต่สมัยนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละนะว่ามันปลาที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแล้วก็เหลืออีกชนิดหนึ่งที่เกือบสูญพันธุ์นะอ่ะเอาเป็นว่าก่อนที่อีกนิดนึงมันจะสูญพันธุ์กันเนี่ยเรามาเรียนรู้เรื่องราววิถีชีวิตของพวกมันกันก่อนดีกว่านะครับโอเค <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิชาเกินสัตว์โลก season ห้า ถ้าพูดถึงปลาเสือตอแล้วล่ะก็เนี่ยนะครับโอ้โหนักเลงปลาตู้เนี่ยนะต้องมีไว้ติดตู้กันไว้บ้างไม่มากก็น้อยเลยนะครับยิ่งคนรุ่นก่อนๆนี่หามาเลี้ยงให้ได้ควักเลยนะเลี้ยงคู่กับปลามังกรบ้างเลี้ยงคู่กับปลาโน่นนี่นั่นโอ้โหมันประดับตู้ได้เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ เอาแล้วมาซี่กูทำไมเนี่ยแล้วถ้ายิ่งใครถ้ามีปลาเสือตอลายใหญ่ไซส์สามสิบสี่สิบเซนเนี่ยนะโอ้โหเก๋าสุดๆไปเลยอะนะ <laughs> เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยพี่เคยเห็นอยู่นะตัวมันเริ่มเลยเลี้ยงอยู่ในตู้ร้านขายเย็นตาโฟแถวบ้านเนี่ยแต่มันก็ผ่านไปนานแล้วนะนะครับสมัยนี้พี่แกก็คงสู่ขิตไปแล้วอ่ะเนาะ <laughs> คงมีสภาพประมาณเนี้ยกูว่านะอย่าลืมเผากงเต็กมาให้กูด้วยมองผิวเผินแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าไอ้ปลาพวกนี้ที่มันมีสีสันสวยงามแบบนี้เนี่ยนะมันเป็นปลาไทยเลยนะครับเป็นปลาไทยแต่ดั้งเดิมเลยนะนี่เราเป็นปลาแม่น้ำโขงแท้ๆเลยนะนี่ว้า แต่ได้ข่าวว่าแถวลำน้ำโขงบ้านเรานี่หายกันไปหมดแล้วนะครับเสือตอเนี่ย <laughs> ไม่เหลือตอให้อยู่หรือว่ายังไงวะอ่านั่นแหละชื่อที่เรียกกันว่าเสือตอเสือตอเนี่ยนะจริงๆแล้วเพราะมันเป็นพฤติกรรมของปลาพวกนี้เนี่ยนะครับในที่อยู่ธรรมชาติเนี่ยอีปลาพวกนี้เนี่ยนะถ้าสาวเบ็ดไปตรงไหนที่มีตอไม้หรือว่ามีวัชพืชขึ้นเยอะๆในน้ำเนี่ยตรงนั้นแหละคือที่อยู่ของพวกมันเลยนะครับไอตัวที่เขาตกขึ้นมานี่ไม่ใช่ในไทยนะครับที่ต่างประเทศเนอะนี่ ลายคู่ด้วยวะอะไรว่ามีลายโค้งลายคู่อะไรมึงเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดพื้นฐานของปลาชนิดนี้กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดกันลึกซึ้งเกี่ยวกับพวกที่ปลามันขายในตลาดเขาเรียกอะไรกันยังไงเนี่ยนะเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับข้อมูลพื้นฐานโดยสังเขปว่ากันด้วยเรื่องปลาเสือตอหรือว่าวงปลาเสือตอเนี่ยนะครับพวกมันก็ถือว่าเป็นปลากระดูกแข็งชนิดหนึ่งที่จัดอยู่อันดับของปลากระพงนั่นแหละซึ่งในปัจจุบันเนี่ยปลาในวงนี้ก็เหลืออยู่แค่ห้าชนิดเท่านั้นนะครับสมาชิกก็จะมีปลาเสือตอลายใหญ่ปลาเสือตอลายเล็กปลาเสือตอปาปัวนิวกินีปลาเสือตออินโดแล้วก็กระพงลายนะครับเอออย่างหลังนี่มาไงวะเนี่ยคือกูเป็นปลาน้ำกร่อยไงชื่อกูเลยไม่เหมือนคนอื่นอ๋อโอเคโอเคอย่างที่ได้เห็นสมาชิกทั้งห้าตัวไปนะครับรูปร่างลักษณะของพวกมันนั้นก็จะคล้ายๆกันเลยนะเหมือนกับปลากระพงน้ำจืดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าบนตัวของพวกมันเนี่ยนะจะมีลวดลายพาดกลอนแบบเหมือนกับเสือนะเหมือนเสือโคร่งอะไรอย่างเงี้ยคนแถวบ้านเราก็เลยตั้งชื่อพี่แกว่าปลาเสือนะครับปลาเสือตอนั่นเองและที่บอกว่าปลาเสือตอก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนั่นแหละว่ามันเป็นปลาที่ชอบอยู่ตามตออยู่ตามที่หลบกำบังอะไรแถวในน้ำเนี่ยนะนี่คือพฤติกรรมหลักๆของปลาเสือตอเลยนะครับในธรรมชาติเนี่ยนะเวลามันอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันจะหาวัสดุหาอะไรกำบังตัวเองแบบนี้มันก็จะว่ายน้ำนิ่งๆแถวนั้นแหละเวลามีเหยื่อเข้ามาใกล้พวกมันก็ค่อยออกไปโฉบนะครับโอ้ไวปุยมุยขอดูภาพช้าหน่อยอันนี้ดูให้เต็มตาเทคนิคการล่าพี่แกนะฮู โอ้โหมันยื่นออกมาได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงก็ดูตอนมันโดนทอดดิ <laughs> นี่ก็คิดจะแดกกูอย่างเดียวเลย <laughs> พักเรื่องของกินไปก่อนนะครับเรากลับมาที่ปลาเสือตอเราต่อดีกว่าอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าพี่ปลาเสือตอเนี่ยนะเป็นนักล่าซุ่มโจมตีที่ไวพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะเทคนิคการล่าของพี่แกเนี่ยนะพวกมันจะยื่นปากแล้วก็สูดเหยื่อเข้ามาในปากด้วยความเร็วสูงนะครับเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโมดูความยืดหยุ่นของพี่แกซะก่อนปั๊บนี่ เวลาที่มันฮุบเหยื่อแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเลี้ยงปลาชนิดนี้เลยนะครับดูแลโคตรเพลินแถมเสียงยังสะใจสะเดาะรูหูอีกเรียกได้ว่าถ้าเจอแมงสาบวิ่งอยู่แถวบ้านเนี่ยจับมาหย่อนตู้ให้พี่เสือตอดอดกันไปเลยทีเดียวอย่างที่บอกไปนะครับว่าปลาเสือตอพวกนี้เนี่ยนะเป็นปลาไทยแต่ดั้งเดิมเลยเป็นปลาไทยแท้เหลาเลยนะครับปลอแค่สามชนิดนะอีกสองชนิดไม่เกี่ยวอ่ะและสามยี่ห้อที่เจอในไทยเนี่ยนั่นก็จะมีปลาเสือตอลายใหญ่ปลาเสือตอลายเล็กแล้วก็กระพงลายนะครับแต่ตัวที่เป็นที่นิยมแล้วก็ราคาแรงที่สุดนั่นก็เห็นจะเป็นปลาเสือตอลายใหญ่นะครับเพราะจริงๆแล้วปลาเสือตอลายใหญ่เนี่ยปัจจุบันนี้ได้สูญพันธุ์ไปจากน่านน้ำไทยแล้วนะครับนู่นเป็นปลาเขมรนู่นที่เขาเอามาขายกันนะอ่ะแต่ว่าข้อมูลสมัยก่อนที่เขาเคยพบเจอกันในไทยเนี่ยก็จะเจอตามแถวแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำจีนแม่น้ำโขงและสาขาต่างๆอะไรประมาณเนี่ยแต่แหล่งชุกชุมที่ใหญ่ที่สุดที่เขาเคยว่ากันเนี่ยนั่นก็คือแถวบึงบรเพชรนั่นเองนะครับจนคนสมัยก่อนเขามีคำกล่าวกันเลยนะครับว่าถ้าไปถึงบึงบรเพชรแล้วไม่ได้กินเจ้าปลาเสือตอเนี่ยนะถือว่าไปไม่ถึงนะ แต่สมัยนี้ปัจจุบันนี้ก็ไปไม่ถึงกันสักคนแล้วนะครับเพราะไม่เหลือให้แดกกันแล้วแถมปัจจุบันนี้ก็ยังกลายเป็นปลาที่เป็นสัตว์คุ้มครองไปแล้วอีกติดไซเตสด้วยพร้อมขอบใจแต่ที่หลังไม่ต้องก็ได้ถ้าคิดจะคุ้มครองกูช้าขนาดนี้เนี่ยกูสูญพันธุ์กันไปแล้วไหมคือจริงๆแล้วปลาเสือตอลายใหญ่เนี่ยมันเคยเป็นปลาที่สร้างชื่อให้กับประเทศเรานะดูจากชื่อภาษาอังกฤษของปลาชนิดนี้เนี่ยนะเขาเรียกกันว่า Siamese Tiger Fish กันเลยทีเดียวนะครับสยามที่แปลว่าคนไทยเนี่ยสยามเนี่ยเหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาค้นพบปลาสายพันธุ์นี้ครั้งแรกในไทยนั่นเองนะครับก็ทำการสำรวจในไทยก่อนก็เลยเจอในไทยก่อนไงที่จริงปลาสายพันธุ์นี้ก็เจอแถวกัมพูชาแถวเวียดนามด้วยแหละที่เอามาขายกันในตลาดปลาสวยงามแล้วก็เป็นปลาเสือตอลายคู่เขมรทั้งนั้นแหละนะครับบ้านเราอย่างที่บอกละหมดไปแล้วนะแล้วก็ยังเป็นปลาที่ไม่สามารถเพาะได้ด้วยมันจะยากตรงไหนว่าแม่งก็เห็นอยู่แต่ตามตอเนี่ยมันยากนะครับจริงๆแล้วปลาพวกนี้เนี่ยชีวิตในธรรมชาติของพวกมันเนี่ยสลับซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดอีกนะคือข้อมูลคร่าวๆที่พี่เยียพอจะรู้มาเนี่ยก็จะประมาณว่าปลาเสือตอลายใหญ่เนี่ยนะพวกมันจะวางไข่ในน้ำลึกในช่วงฤดูร้อนนะครับหลังจากช่วงฤดูน้ำหลากมาถึงแล้วเนี่ยพวกมันก็จะย้ายที่ไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยสรุปก็คือเขาก็ยังเพาะพันธุ์กันไม่สำเร็จแหละเอ๊ะแต่จริงๆเมื่อ สามสี่ ปีก่อนก็แว่วๆว่ามีคนเคยทำได้กันแล้วนะอืมแต่ก็ประมาณว่ามันยังไม่พอสำหรับการส่งออกแล้วก็ไม่พอสำหรับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ใช่ว่าจะหมดหวังไปซะทีเดียวนะครับเพราะปัจจุบันนี้คนไทยก็สามารถเพาะปลาเสือตอลายเล็กกันได้แล้วนะครับว้าวแถมเลี้ยงในระบบปิดเต็มตัวด้วยนั่นมันปลาเสือพ่นน้ำเว้ยโอ้กูคืนรู้ผิดกูขอโทษ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆอ่าเสือตอลายเล็กนี่ปัจจุบันคนไทยเพาะกันได้แล้วนะครับแถมเสือตอลายเล็กเนี่ยเป็นปลาไทยเชื้อสายแท้ทรูกว่าปลาเสือตอลายใหญ่อีกนะเพราะว่ามันพบแค่ในแม่น้ำโขงในประเทศไทยนะครับอันที่จริงสถานการณ์ในธรรมชาติของสายพันธุ์นี้ก็ไม่ค่อยได้สู้ดีอะไรมากนักหรอกนะครับก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วเหมือนกันแต่มันก็ยังดีที่ว่าเขาเริ่มเพาะกันได้แล้วไงแต่ก็ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์นะครับคือเขาว่ากันว่าลูกปลาที่เพาะออกมาได้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์รอดแค่ร้อยละสามสิบเองนะก็ไม่ได้ถือว่าเยอะหรอกแค่ทำให้รู้สึกเริ่มมีความหวังกันมาบ้างอะไรประมาณเนี้ยสำหรับสายพันธุ์นี้เนี่ยโตเต็มวัยจริงๆเขาว่ากันว่าแค่สามสิบเซนเองนะครับก็เล็กกว่าปลาเสือตอลายใหญ่น้อยนึงแหละอ่ะไปไปดูกระพงลายกันบ้าง Silver Tiger Fish <laughs> ชื่อของพวกมันก็ได้มาตามสีสันของพวกมันเลยนะครับที่เรียกกันว่า Silver Tiger Fish นั่นก็เป็นเพราะว่าปลากระพงลายเนี่ยนะสีมันออกเป็นสีเงินเงินแล้วก็มีลายพาดดำนะครับกระพงลายเนี่ยจะว่าไปแล้วรูปร่างหน้าตาของพวกมันก็เหมือนกับพวกปลาเสือตอที่อยู่ในน้ำจืดนั่นแหละนะแต่จะว่าเหมือนก็เหมือนแหละจะว่าไม่เหมือนก็ไม่เหมือนเออยังไงวะ <laughs> เอาเป็นว่าแค่สีของพวกมันก็ไม่เหมือนแล้วนะครับพวกปลากระพงลายพวกนี้เนี่ยสีของพวกมันจะไม่ออกเหลืองหรือว่าสีทองเหมือนกับพวกปลาเสือตอน้ำจืดอะไรประมาณนี้หรอกนะถือว่าเป็นปลาในวงปลาเสือตอชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในแถบบริเวณน้ำกร่อยนะครับในประเทศเราเนี่ยพบตามปากแม่น้ำตามป่าโกงกางเยอะเลยแหละแถวบางปะกงเนี่ยเขาถือว่าดังกันเลยนะครับและตัวนี้ก็เด็ดด้วยอืมเอาไปทำเมนูนั่นแหละ ปัจจุบันนี้สายพันธุ์นี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะมันมีการกระจายพันธุ์อยู่กว้างเนาะก็อย่างที่บอกว่าปลามันอยู่ปากอ่าวเนี่ยบางทีมันก็ระเหเร่ร่อนไปที่อื่นได้ไงพบตั้งแต่นู่นแถวอินเดียปาปัวนิวกินีลงไปยันออสเตรเลียเลยนะครับโอเคคราวนี้ไปข้ามไปฝั่งอินโดนีเซียกันบ้างนะครับปลาเสือตออินโดหรือว่าปลาเสือตออินโดนีเซียนั่นแหละชื่อเต็มๆมานะอีตัวนี้นี่เคยเป็นประเด็นมาก่อนนะครับเพราะมันเป็นปลาเสือตอที่รูปร่างคล้ายกับปลาเสือตอลายใหญ่บ้านเรามากๆเลยแถมก็ยังอยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้ๆบ้านเราด้วยเมื่อก่อนเขาก็เลยเหมารวมมาชนิดเดียวกันกับเสือตอลายใหญ่นะครับแต่เมื่อประมาณปีเก้าแปดเนี่ยนะครับเขาเพิ่งมาย้ายเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแต่เอาเข้าจริงๆสายพันธุ์นี้นี่ขนาดตัวพอๆกับเสือตอลายใหญ่บ้านเราเลยนะเออก็โอเคเขาก็แยกสายพันธุ์เป็นเสือตออินโดนีเซียแหละแต่จริงๆแล้วรูปร่างลักษณะมันนี่โอ้โหเหมือนเหมือนกันของก๊อปเลยนะครับโดยปัจจุบันนี้สายพันธุ์นี่ก็ใกล้สู่ขีดแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนจับขายโดนจับกินเยอะเหมือนกันแหละอืมแต่ก็ไม่ได้เท่าบ้านเรานะครับไม่ได้แย่ถึงขนาดบ้านเรานะมาถึงสายพันธุ์สุดท้ายของแก๊งปลาเสือตอแล้วนะครับก็คือปลาเสือตอปาปัวนิวกินีแล้วมึงจะเน้อทำไมเล่าเอา
Okay.
อีตัวนี้นี่แยกไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าสีกับลายมันนี่ไม่เหมือนเพื่อนเลย <laughs> อืมอย่างที่เห็นเนี่ยแหละลายมันจะสเปะสปะแล้วก็เกล็ดของพวกมันใหญ่ๆกว่าปลาเสือตอน้ำจืดแถวบ้านเรานะครับเออตัวนี้ก็เป็นน้ำกร่อยอีกตัวหนึ่งนะครับชอบอยู่ตามน้ำกร่อยอะไรประมาณนี้เพราะมันเป็นปลาเสือตอเกาะนะอยู่ตามนิวกินีตามเกาะนิวกินีอะไรประมาณเนี้ยอีตัวนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าตอนเล็กๆนี่สีอย่างแจ่มเลยเอามาเลี้ยงในตู้นี่โอ้โหแต่พอโตมานี่เหมือนทรพียังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอ้นี่นี่ตู้นี้มีตั้งสามเสือเลยนะเนี่ยเอาจริงๆเรื่องสงเรื่องสีของปลาพวกนี้เนี่ยนะครับบางตัวเราเห็นสีมันออกไม่ชัดสีออกซีดๆบ้างสีบางตัวดำๆบ้างอะไรประมาณเนี่ยจริงๆแล้วปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยมันปรับสีของตัวเองตามสภาพแวดล้อมหรือว่าตามอารมณ์ของพวกมันได้นะครับประมาณว่าถ้าปลาสุขภาพดีก็สีสดใสสวยงามแหละแต่ถ้าปลามันเครียดมันก็สีซีดๆแบบเนี้ยนะอืมประมาณว่ามึงเอากระทะกับน้ำมันไปตั้งใกล้ๆตู้กูหน่อยได้ไหมกูเสียวอะไรประมาณเนี้ยกูเลยเครียด <laughs> เดี๋ยวถ้ามึงว่ายน้ำกลับหัวแล้วกูจับลงกระทะทอดจริงนะส่วนอีกเรื่องนึงที่เกริ่นไปต้นคลิปเนี่ยที่บอกว่าจะอธิบายทีหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องของศัพท์นักเลงปลานะครับอย่างเช่นปลาเสือตอเนี่ยนะอย่างปลาเสือตอลายใหญ่เนี่ยมันจะมี pattern ของมันนะครับในแต่ละตัวเนี่ยบางตัวมันจะเป็นลายแบบคู่บางตัวจะเป็นลายแบบเส้นเดียวมันเป็นแค่ศัพท์เรียกเฉยๆนะครับที่จริงมันเป็นปลาชนิดเดียวกันแหละแต่บางคนเขาก็มา dump ราคากันอยู่นะก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความถูกใจนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละปัจจุบันนี้เป็นปลาผิดกฎหมายนะครับซื้อมาเลี้ยงที่โดนนะครับ แต่ปัจจุบันปลาที่มีในตลาดนี่ก็อย่างที่บอกเลยมันไม่ใช่ปลาไทยกันทั้งนั้นแล้วนะครับถ้าซื้อมาเลี้ยงเขาก็อาจจะมีข้อแก้ตัวได้ไงว่าเป็นปลานำเข้าอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้จับมาจากแหล่งน้ำในไทยอ่ะเนาะอะไรประมาณเนี้ยในอนาคตก็หวังนะครับก็หวังจริงๆว่าจะมีชาวประมงหรือว่ากลุ่มสหกรณ์กลุ่มใครเคยก็ช่างแหละที่เขาเอามารวมตัวกันเพาะปลาพวกนี้ศึกษาให้มันได้สักทีนะพอเพาะได้ก็เอาไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติแหละเนาะบึงบอระเพ็ดบ้านเราจะได้ไม่ต้องแห้งเหือดอีกต่อไป ก็ประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชม และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยียนด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับช่วงนี้ปล่อยคลิปได้ไม่ค่อยเยอะนะอืมไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้เลี้ยงลูกด้วยโอ้โหงานท่วมหัวไปหมดเลยกู อือหืออือหือนี่รักกูจังเลยนะซื้อกูมาเลี้ยงเอานิ้วกลางชี้หน้ากูทุกวันเลยฮะ